ไม่สงค่าไม่สงปีปีน้องๆอ้อยก็อ้อยเสผู้ปันแห้งขาว Hsai Mork Hom กูก็ค่ะ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมที่ห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะอ๋อในตอนในเตออนปีปีน้องๆเฮาค่ะมาด้วยเงาลายลองเมืองคมตุ่มอีกนึงว่าจังไหนค่ะ ผู้ก้อนตับซึกกลางหาวซึกมานแต่กว่าที่ในเมืองรัชชาว่าจังหนังไหน สื่อข่าวเมืองรัชชาค่ะเนาะออกข่าวไว้ว่าจอมซึกหลงมองมองเกี่ยวผู้ก้อนตับกลางหาวซึกมานเดกว่าที่ในเมืองรัชชาวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกใหม่สิบคำปีได้สองพันหนึ่งป่าสิบห้านี้ว่าจังไหน ข้าวตั้งผู้ก้อนตับกลางหาวซึกมานปอกกำในเป็นปูนตาข้าวโฮมปางในเฮอมินแมงมีที่เมืองหลงมอสโกเมืองรัชชา ในข่าวอันมีชื่อว่าเฮริรัชชาแต่จัดเฮ็ดวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดตาเข้าตั้งสามวันว่าไหนในปางในเฮอมินแมงมีที่เว้งลงมอสโกนั้นดัชชาเอาเฮอมินแมงมีขึ้นกับ ค่ะเนาะ เค เอ ห้าสอง และดังเฮอมิน เอ็ม ไอ สองแปด ยี่สิบแปด เอ็น อี เนี่ยเนาะอันเฮ็ดออกกำลืนสูตรเอาออกในป้าไว้ว่าจังไหนเฮอมินเจอในเป็นเฮอมินแมงมีอันใจในปางตึกกำสือ อยู่ดีลุ่มพ้องต่างฝ่ายซึกเมืองโฮมตุมอันไม่ดีในเมืองราชายืนยันลาติสื่อข่าว The Moscow Times ไว้ว่าผู้ก้อนตับกลางหาวซึกมานแลจุ่มโตแต้นเตขึ้นฮอดปางป้อยใน ไฮไลอยู่ ข้าวตังจอมซึกหลงมองมองเกียวอันเดกว่าราชาปอกกำในขับไม้อันโหลเฮ็ดสร้างพองอยู่เมืองราชานั่นป้อเต็มไว้หมดยาวว่าจังหนังไหน เมืองโฮมตุมเป็นเมืองหนึ่งในกาห้าสิบเมืองปลายอันเดียวกว่าขึ้นฮอดปางป้อยในเฮอมินแมงมีดีรัชชาเนี่ยค่ะ เมื่อวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดสื่อข่าวแอรวดีภาษาอังกฤษออกข่าวไว้ว่าข่าวดังราชาตับซึกมันปอกใน อูเตจ้าก็เป็นผู้ ป้ายมักมีหลงในเมืองโฮมตุมก็เตกว่าโฮมจอม เตกว่าจอมจอมซึกหลงมองมองเกี่ยวว่าจังไหนก้อยกะว่าลองได้อยู่ที่สื่อข่าวรัชชาออกข่าวไว้ว่าลองในไปจางเย็นยันไลว่าไหนผู้ก้อนตับกลางหาวซึกมานจอมซึกลงมองมองเกี่ยวเป็นป้าภูข่าวของเสียซึกมานในถูกอเมริกันแลโฮมตุมยุโรปปิกอึดไปหมักมีย้อนป่นเป็นส่วนไลส่วนเป็นก้นในเมืองโฮมตุมในยาว พ่อเมื่อจุ่มตงวงก้น เอ็น จี โอ สองปากปลายโตตั้งลงฟ้าตึกโซนไฮเฮหามลองก้าขายเครื่องยิบกองกลางปันตับซึกมันอยู่นั่นซึ่งมันแต่อำใส่ใจสังสีเดกว่าขึ้นปางป้อยในเฮอมินแมงมีอันขึ้นกาปานที่เมืองราชาเนี่ยค่ะที่ในเมืองราชาเนี่ยเป็นเมืองที่สองอันขายเครื่องยิบกองกลางปันเมืองคมตุ่มนำเลอเซเปิลในเอาเมืองที่หนึ่งแต่ก็เป็นเมืองแขวานไหน เมื่อเลือนทนสามปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นก็แกมพ่งลงฝ่ายเกตแขเมืองราชาอ่อนโหจุ้มโตแต้นแทงอะไรก็สีคืนฮอดปันแห้งป้อยวันขอบขบดับซึกมันเหมือนกันไหนอ๋อ ไว้นั่นอำหึงสังในเลือนเอเปรปีสองพันยี่สิบเอ็ดดัชชาขายปันเคิงเรดาซึกมันอันมีกาขัน สิบสี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์อเมริกันเครื่องตาเดเกตเคเพกินเส้นตั้งกลางหาวว่าจังไหนอ๋อค่ะข้อมูลอันในเลยเปิงอิงเอามาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมนะคะอ๋อ พี่น้องเฮาค่ะฮับถอมยาเป็นไว้จังหือพองค่ะในก็เป็นเงาลายลองตรงหนึ่งอันเกิดขึ้นเป็นอยู่ที่ในเมืองคมตุ่มว่าจังไหนค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันเอ็นปันแห้งค่ะย้อนให้อยู่เลยกินหวานแลลอดเพกันกูก็เสกัมหนังเหือพี่น้องค่ะที่ฮับหกข่าวเงาคือตันกูมือวันนั้นก็แคนต่อได้ไว้ Subscribe เสกัมค่ะเนาะยินจมใหญ่นำค่ะอ๋อเหมยสูงค่ะ